โบว์ เมลดาเขินหนักหลังอาเล็กหวง บอกเขาหวงเรา เราก็หวงเขา นางเอกสาวโบว์ เมลดาออกอาการเขินหนักหลังหนุ่มคนสนิท อาเล็ก ธีรเดช ออกปากว่าหวงที่สาวโบว์อวดหุ่นในชุดว่ายน้ำ เผยเราก็หวงเหมือนกัน เพราะเขาหล่อขนาดนั้น ส่วนถ้ามีสาวๆ แวะมาคุยด้วยก็ไม่เป็นไร วัดกันไปเลย ชุดว่ายน้ำมันก็ไม่ได้โป๊เลยนะ ด้วยสีด้วยอะไรด้วย อย่างน้อยมันก็มีกระโปรง ก็โชว์ความแซ่บหน่อย ก็ให้ได้เห็นบ้าง ก็เขินแหละที่พี่อเล็กแซว ไม่คิดว่าจะพิมพ์ลงในนั้น เราก็คุยปกติ ก็มีส่งให้เขาดูก่อน ให้เช็คก่อน ถ้าเขาโอเคก็โอเค ซึ่งเราก็คัดมาแล้วเหมือนกัน เหตุผลที่ส่งไปให้เขาดูเพราะว่า เผื่อลงไปมันจะได้ไม่ต้องมีแบบว่าทำไม เขาไม่ได้ขี้หวง ถือว่าเป็นการไม่ต้องน้อยใจทีหลัง ส่วน react เขาตอนตอบกลับมาก็บอกสวยแค่นั้นเลย เขาบอกว่าสวยก็สบายใจแล้ว ส่วนเขาจะลงก็ส่งมาให้ดู ช่วยกันเลือก ส่วนตัวเราก็หวงพี่อเล็กไหม ก็หวงปกตินะ หล่อขนาดนั้น ถ้ามีสาวๆมาคุยหวงไหม ก็ไม่เป็นไรวัดกันไปเลย ที่เขาบอกว่าเล่นเลิฟซีนหนักแล้วเกรงใจเรา ตอนนั้นเขายังไม่ได้คุยกับเรา แต่เราดูนะ เพราะทุกคนเล่นดีมาก มันก็มีใจเต้นนะ มันมีมุมนี้มุมนั้น น่ารักดี เรื่องทำเล็บ เขาอยากทำอยู่แล้ว เราก็ส่งเสริมสนับสนุน ก็น่ารักเวลาเขาทาแล้ว